สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเอิญมากับรถครอบครัว 7 ที่นั่งสำหรับคันด้านหลังเอิญเป็นตัว TOYOTA FORTUNER 2.7 ตัว V นะคะคันนี้ขับเคลื่อน 2 ล้อได้รถเกียร์ออโต้เป็นรถปี 2015 แท้เลย ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 805,000 บาทนะคะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์สนใจคันนี้โทรหาเอิญได้นะคะผ่านเบอร์โทร 0971693884 ได้เลย หรือจะ add ไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้เพิ่มเติมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวจะพามาดู body นะคะภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถของคันนี้เพิ่มเติมกันฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะเดี๋ยวพามาดูตัวรถนะคะรอบคันกันเลยสำหรับคันนี้นะคะราคาตั้งขายอยู่ที่ 805,000 บาทนะคะเลขไมล์อยู่ที่ 215,000 กิโลเมตรนะคะเป็นรถเครื่องยนต์ 2.7 นะคะเบนซินกับ LPG นะใครที่กำลังตามหาอยู่คันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะคะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ด้วยสนใจโทรหาเอิญได้นะคะผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยพามาชมรถกันนะคะคันนี้มาพร้อมกับตัวไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime มาให้เรียบร้อยพร้อมกระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมโลโก้โตโยต้านะคะสวยๆกิ๊งๆแบบนี้ตัวรถมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยเลยพร้อมกับทะเบียนรถนะคะ6054แบบนี้เลยนะ สวยมากเดิมๆเลยนะคะถัดมาเรามาดูตัวยางกันบ้างคันนี้นะคะได้ยาง265/60 R18 ล้อแม็กขอบ18นะคะหัวน็อต6รูล้อแม็กคันนี้เป็นแบบ two-tone นะคะสีโครเมียมตัดสีเทานะคะสวยมากๆเลยด้วยนี่ให้เห็นกันคันนี้ได้ยางมิชลินนะคะปี 2021 สัปดาห์ที่ 14 ด้วยเลยนะนี่โช้คเดิมๆนะคะช่วงล่างหนึบๆแบบนี้เลยมีบันไดด้านข้างมาให้เรียบร้อยได้รถสีดำเงานะคะพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดฟิล์มมาให้รอบคันนะคะความหนาอยู่ประมาณ 80 นะ มีในส่วนของตัวเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกนะคะมาให้เรียบร้อยพร้อมแผงกันรอยนะคะโครเมียมติดมาให้เลย นี่ ด้านในรถนะคะเขามาพร้อมกับตัวกระจกออโต้ทั้ง 4 บานเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกนะคะแล้วก็ตัวกันเด็กกดนะคะก็มีมาให้เรียบร้อยกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านี่ คันนี้เขาติดแก๊สมาแล้วนะคะลูกค้าขาติด LPG ฝาท้ายคันนี้เป็นแบบไฟฟ้าด้วยมีโหมดนะคะ power door off มาให้ด้วย นี่ ตัวนี้นะคะควบคุมการใช้งานเป็นแบบรีโมทนะคะ Smart Keyless Engine Start นะคะคันนี้มาให้ครบเลยนี่ตัวนี้นะคะเขามีที่เปิดปิดฝาถังน้ำมันอยู่ด้านขวาแล้วก็ที่เปิดฝาโปร่งหน้าอยู่ด้านซ้ายตรงนี้เลย พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะทั้งสองฝั่งสามารถลดเสียงเพิ่มเสียงรับสายได้นะคะตัวรถต้องบอกก่อนว่าเลขไมล์เขาเยอะนะคะคันนี้ แต่ถ้าถามว่ารถโครงสร้างเดิมไหมเดิมนะคะนี่ body เขาสวยๆเลยแอร์คันนี้นะคะเป็นแบบปรับออโต้จอ touch screen แอร์ ปรับออโต้แบบนี้เลย ตัวกันลื่นได้รถเกียร์ออโต้นะคะมีโหมด Eco Power เบรกมืออยู่ด้านข้างนะคะครบเลยนี่สวยมาก ด้านในของตัวรถคันนี้ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วย นี่ ในส่วนของตัวโครงสร้างรถนะคะ นี่เลยเม็ดอาร์คนะคะเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะ เม็ดอาร์ครูกลมๆแบบนี้นะคะ บอกเลยว่ารถสภาพเกรด A นะคะ ไม่มีกลับสีมาแน่นอนนะคะ ถ้าถามว่าเลขไมล์เยอะลูกค้าเป็นกังวลนะคะ ของเอิญมีรับประกันหลังการขายนะคะ ประกันเครื่องเกียร์เครื่องยนต์ระบบแอร์ระบบไฟดูแลให้ 3 เดือนเต็ม ถ้าเป็นปัญหาเดิมซ้ำซ้อนและยังไม่หายนะคะ ของเอิญก็ มีนะคะ รับประกันจนกว่าจะหายเลยด้วย รับประกันโครงสร้างให้อีกนะคะ ว่าไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังแน่นอน ด้านหลังตัวรถคันนี้นะคะเขาก็ได้เป็นเบาะหนังนะคะ แบบนี้เลยเขาสามารถพับได้แล้วก็รถคันนี้เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่ง ตัวเบาะของคันนี้ก็จะมาพร้อมกับด้านข้างที่มีที่พนักอิงไหล่มาให้ด้วย นี่ พร้อมกับที่วางแก้วอีก 2 ฝั่ง ที่เขี่ยบุหรี่ power outlet มาให้ครบมีแอร์ราวด้านบนนะคะ โครงสร้างตัวรถคันนี้เม็ดอาร์คนะคะ ด้านหลังของด้านขวานะ นี่เลย เรียงกันสวยๆแบบนี้ให้เห็นกันว่ารถสภาพเดิมไม่มีกลับสีมาแน่นอน นี่สวยมาก รถทุกคันที่เข้าที่นี่นะคะ ก็จะเช็คสภาพรถกับศูนย์มาก่อนอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะ ตัวรถมาพร้อมไฟด้านท้ายเป็นแบบ LED ตัวนี้มีตัวไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนด้านหลังคอดฝากระโปรงด้านหลังนะคะ เป็นแบบโครเมียม โลโก้ Fortuner อยู่ครบเลย ฝาท้ายคันนี้เป็นแบบไฟฟ้านะ พื้นที่ค่อนข้างแคบนะคะ ก็อยากจะเปิดให้ลูกค้าดูเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดลูกค้านะคะอยากนัดมาดูรถคันนี้ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวันเลยนะ 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ สปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่ 3 ครีบฉลามด้านบน นี่ สวยเดิม ไฟทับทิมคู่หลังเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดนะคะ ตัวนี้คาดว่าลูกค้าเก่าน่าจะติดมาเพิ่มนะ นี่เลย โลโก้เนี่ยค่ะ Fortuner อยู่ครบเลยนะ นี่สวยมาก ไฟด้านท้ายนะคะ ไม่มีแตกร้าวชำรุดใดๆนะคะ กระจกรถเดิมๆแบบนี้ติดฟิล์มมาให้สวยๆกริบๆรอบคันเลยนะ ถัดมาเรามาดูฝั่งด้านนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ ด้านในตัวรถสภาพสวยๆเลยนะ นี่โครงสร้างนะคะ เม็ดอาร์คนะคะเขาก็อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าขาเม็ดอาร์คอันนี้ฝั่งด้านซ้ายนะคะ ฝั่งด้านซ้ายของคนนั่งนะ นี่เลย ถัดมาเรามาดูฝั่งคนนั่งด้านซ้ายกันต่อ ด้านหน้านะคะ โครงสร้างอันนี้แกะให้ดูหมดเลยนะ เจ็บเล็บมากเลยนะคะ แต่ว่าก็อยากจะแกะให้ลูกค้าได้ดู นี่เม็ดอาร์คโครงสร้างเดิมๆไม่มีกับสีกอไม้นะคะ รถสวยเกรด A นะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังแน่นอน นี่เลยพื้นที่ด้านในนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ตัวขับ2นะคะความแตกต่างก็จะอยู่ที่ว่าตัวนี้เบาะนั่งด้านคนขับนะคะ ก็จะเป็นไฟฟ้า แต่ถ้าเกิดเบาะของด้านหน้าคนนั่งจะไม่ใช่ไฟฟ้านะ เป็นแบบแมนนวลนะคะ ปรับมือนั่นเอง นี่ สวยมาก ราคาดีด้วยนะคะ ราคา 850,000 บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ สนใจก็โทรหาเอิญได้ผ่านเบอร์โทร 0971693884 ได้เลย เดี๋ยวเอิญเปิดในส่วนตัวห้องเครื่องยนต์คันนี้ให้ดูกันเลย ไปชมกัน พามาดูห้องเครื่องยนต์กันเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะเขาก็จะออกแบบมาประมาณนี้เลย แต่ให้เห็นกันเลยนะคะ ว่าไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมต่างๆ เดิมๆแบบนี้น็อตเดิมๆไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดตัวนี้เขาติดแก๊สมาด้วยนะคะ นี่คือเลขเทรดของตัวรถนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขามีหัวน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ แบตเตอรี่ใหม่กริบแบบนี้เลย สติกเกอร์ อยู่ครบ น็อตเดิม นี่น็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบแบบนี้เลย สติกเกอร์ก็อยู่ครบ นี่โลโก้โตโยต้านะคะ ของฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะ อยากนัดมาดูรถนะคะ ร้านอยู่ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพนะ สำหรับคันนี้นะคะ ย้ำกันอีกทีราคาตั้งขายอยู่ที่ 850,000 นะคะ ตัวรถคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 215,000 นะคะ ตัวรถบอกก่อนว่ารถที่ซื้อเข้ามาถามว่าทำไมซื้อรถที่มาเยอะนะคะ ต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยดูจากโครงสร้างเป็นหลักนะคะ รถคันนี้สวยเดิมรับประกันโครงสร้างให้ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าเอาไปตรวจสอบและเจอ ว่าตัวรถประสบอุบัติเหตุหนักมาจริงนะคะ มีเอกสารยืนยันทางเต็นท์ยินดีซื้อคืนด้วย ตัวรถคันนี้สวยเดิมได้รถปี 2015 2.7 นะคะ เครื่องยนต์เบนซินนะ ติดแก๊สมาให้เรียบร้อยเลย รถคันนี้ยังว่างอยู่สนใจโทรหาเอิญได้ผ่านเบอร์โทร 0971693884 ได้เลยนะคะ แอดไลน์มาหาเอิญ ได้เลย รถยังว่างอยู่มาดูรถได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพนะ ไว้เจอกันจะมาอัปเดตรถสวยๆให้กับทุกคนได้รับชมกันอีก ไว้เจอกันขอบคุณค่ะ